หมู่บ้านที่ออกแบบทั้งโครงการในสไตล์ Modern Japanese โปร่งสบายบรรยากาศ cozy อบอุ่น รองรับการอยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี ด้วยพื้นที่โถงอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ที่ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ พร้อมสัญญาณการขโมยและระบบรักษาความปลอดภัยที่มีมาให้ในบ้านทุกหลังค่ะ วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาทุกคนมากันที่โครงการ MODEN รามอินทรา-หทัยราษฎร์จากบริษัท AP Thailand ค่ะสำหรับตัวโครงการนี้จะตั้งอยู่ติดถนนหทัยราษฎร์เลยนะคะ โดยจะอยู่ระหว่างซอยหทัยราษฎร์สอง และซอยหทัยราษฎร์สี่ การเข้าออกตัวโครงการสามารถเข้าออกได้ทั้งจากฝั่งถนนหทัยราษฎร์และถนนสามวาค่ะ ซึ่งที่ตั้งของตัวโครงการนะคะสามารถเชื่อมต่อกับเส้นทางหลักและเส้นทางใกล้เคียงได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นถนนสุวินทวงศ์ถนนรามคำแหง ถนนเสรีไทย ถนนนิมิตรใหม่ และถนนเลียบคลองสอง รวมถึงการเดินทางเชื่อมต่อเข้าออกตัวเมืองก็สามารถเลือกใช้ทางด่วนได้ ไม่ว่าจะเป็นวงแหวนกาญจนาภิเษกทางด่วนรามอินทราซึ่งจะอยู่ห่างออกไปประมาณ เจ็ด กิโลเมตร หรือจะใช้เป็นทางพิเศษฉลองรัชก็ได้ห่างออกไปประมาณ สิบหก กิโลเมตร และที่สำคัญตัวโครงการอยู่ใกล้กับแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานี เอ็ม อาร์ ที มีนบุรีจะอยู่ห่างจากโครงการแค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และที่โครงการนี้นะคะยังอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายหลากหลายเลย โดยจะอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อย่าง Fashion Island เดอะพรอมนาด ใกล้ซาฟารีเวิลด์และใกล้โรงเรียนและโรงพยาบาลใกล้บ้านอย่างโรงเรียนสารสาสน์วิเทศนิมิตรใหม่ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศมีนบุรี โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า และโรงพยาบาลอินทรารัตน์เป็นต้นค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวโครงการออกแบบมาเป็นบ้านแฝดและบ้านเดี่ยว สอง ชั้นหลังใหญ่สไตล์ Modern Japanese ซึ่งที่โครงการนี้จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ยูนิต พัฒนาอยู่บนที่ดินโครงการขนาดใหญ่ประมาณ สามสิบห้า ไร่ มีบ้านให้เลือกทั้งหมด เจ็ด แบบด้วยกัน บนที่ดินบ้านเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ถึง สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน สามถึงสี่ ห้องนอน สามถึงห้า ห้องน้ำ จอดรถได้ สองถึงสาม คัน และบ้านที่นี่ทุกหลังยังมาพร้อมสัญญาณการขโมยระบบ Magnetic Sensor มีพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้งานครบฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ Co-working Space ห้องฟิตเนส พื้นที่สวนหย่อม สนามเด็กเล่น และมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยระบบคัดสรรซึ่งเป็นมาตรฐานจากทาง AP ค่ะ ในราคาเริ่มต้น หกจุดสี่เก้า ถึง สิบสอง ล้านบาทค่ะ บรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูด้านในโครงการ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน HOMENAYOO ค่ะ สำหรับตัว main gate ด้านหน้าของโครงการนะคะจะมีการดีไซน์ให้ออกแนวสไตล์ Modern Japanese เหมือนกัน โดยจะใช้เป็นโทนสีขาว และโทนสีน้ำตาลแบบระแนงไม้ค่ะ ซึ่งตัว main gate จะมีการดีไซน์แยกทางเข้าออกนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยจะมีทั้งรั้วกั้นไม้กระดกและรั้วรางเลื่อนไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกบ้านมากขึ้นค่ะ โดยการคัดกรองลูกบ้านของโครงการนี้จะใช้เป็นระบบคัดสรร ซึ่งเขาจะมีการจดจำป้ายทะเบียนของลูกบ้านไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถขับผ่านเข้าออกตัวโครงการได้เลย นอกจากนั้นนะคะสำหรับ visitor เนี่ยเรายังสามารถที่จะลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ให้เขาได้เลยค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะคะ และที่โครงการนี้ยังมีเจ้าหน้าที่รปภพร้อมกับกล้อง ซี ซี ที วี ที่ติดตั้งไว้ให้เพื่อรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยกล้อง ซี ซี ที วี จะมีทั้งหมด สิบสอง จุดด้วยกันค่ะ สำหรับตัว Facility หลักของโครงการจะอยู่โซนด้านหน้าเลยค่ะ โดยจะมีขนาดรวมประมาณ หนึ่ง ไร่ครึ่ง ซึ่งเขาจะมีการจัดแบ่งสัดส่วนนะคะ โซนด้านหน้าจะเป็นส่วนของพื้นที่สวนหย่อม ที่มีการจัดลงต้นไม้มาให้อย่างร่มรื่นนะคะ ซึ่งต้นไม้ที่เราเห็นในอนาคตเนี่ยเขาก็จะฟูกว่านี้ ให้ร่มเงาได้มากกว่านี้นะคะคุณผู้ชม และจะมีฟังก์ชันอื่นๆมาให้อย่างโซนของ walkway ตรงนี้ไว้เดินเล่นออกกำลังกาย มีส่วนของสนามเด็กเล่นเตรียมมาให้ด้วย รวมไปถึงมีพื้นที่นั่งพักผ่อนในสวนค่ะ ติดกับพื้นที่สวนหย่อมเป็นอาคารคลับเฮาส์ค่ะ ซึ่งเขาก็จะดีไซน์ออกมาเป็นสไตล์ Modern Japanese เหมือนกันนะคะ เน้นความ cozy ตัวอาคารสูงโปร่ง พื้นที่โซนด้านล่างจะเน้นเป็นพื้นที่ semi outdoor ค่ะ ตรงนี้จะเป็น pool terrace กว้างๆนะคะ มีพื้นที่นั่งพักผ่อนไว้ให้ มองออกไปด้านหน้าจะเห็นพื้นที่สวน แล้วก็ตัวสระว่ายน้ำก็มีไว้ให้ใช้งานเป็นสระระบบเกลือ ขนาดอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้าคูณห้า เมตรนะคะ มีแยกสระเด็กไว้ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับตัวสระที่เป็นจากุซี่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถมาว่ายออกกำลังกายกันได้ นอกจากนั้นบนพื้นที่ชั้นหนึ่งของอาคารคลับเฮาส์จะมีห้องน้ำเตรียมไว้ให้ แยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำสำหรับ disable นะคะสำหรับคนที่อยากจะมานั่งทำงานในพื้นที่ส่วนกลางมีห้อง co-working space ค่ะ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากดูแลเด็กๆในห้องแอร์นะคะ ก็สามารถเข้าไปนั่งบนนั้นได้เลย ส่วนที่ชั้นสองจะมีห้องฟิตเนส ซึ่งเขาจะมีการเตรียมอุปกรณ์หลักๆไว้ให้ครบแล้วค่ะ ระหว่างที่เราออกกำลังกายก็สามารถที่จะมองลงมาเห็นวิวของสระว่ายน้ำและวิวสวนของโครงการได้ค่ะ สำหรับบ้านในโครงการนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด เจ็ด แบบบ้านค่ะ คือแบบบ้านคุโมะ แบบนี้เป็นบ้านแฝด พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น สามสิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องพักผ่อน หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถ
แบบบ้านไอโดะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น ห้าสิบสองจุดสี่ ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องพักผ่อน หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถ
แบบบ้านนามิ บ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น ห้าสิบสาม ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องพักผ่อน หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านยูกิ บ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น ห้าสิบจุดหก ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องพักผ่อน หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถ และแบบบ้านโทชิ บ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบจุดหก ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องพักผ่อน หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านไฮยาชิ บ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสองจุดสาม ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ห้องพักผ่อน หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านชิเซน บ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น ห้าสิบสี่ ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องพักผ่อน หนึ่ง ห้องครัว และ สาม ที่จอดรถ บ้านตัวอย่างวันนี้เราพามาดูบ้านไซส์ใหญ่สุดของโครงการนะคะกับแบบบ้านชิเซนขนาด สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ ซึ่งการออกแบบตัวบ้านจะเป็นสไตล์ Modern Japanese ค่ะ คุณผู้ชมจะเน้นใช้โทนสีขาว เส้นสายที่เรียบง่ายผสมผสานกับโทนสีน้ำตาลแบบไล่เฉดให้ดูมีความ homey อบอุ่นแบบบ้านญี่ปุ่นเลยค่ะโดยโครงสร้างบ้านของตัวโครงการนี้นะคะ จะใช้เป็นระบบก่ออิฐฉาบปูนและใช้เป็นผนังอิฐมวลเบาค่ะ หน้าบ้านมาตรฐานมีการติดตั้งเป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนมาให้ รองรับการติดตั้งเป็นรั้วไฟฟ้า และมีอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้หน้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกล่องจดหมาย เลขที่บ้านกริ่งหน้าบ้าน รวมถึงช่องเก็บขยะและช่องทิ้งขยะก็จะติดตั้งไว้ให้บริเวณรั้วบ้านแล้วเรียบร้อยค่ะ เข้ามาภายในพื้นที่ของตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกจะเป็นที่จอดรถค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้จะรองรับการจอดได้ทั้งหมด สาม คัน เป็นที่จอดรถในร่มทั้งหมดนะคะ โดยโครงสร้างที่จอดรถจะใช้เป็น slab on ground แยกจอยจากตัวบ้าน ของจริงจะเป็นพื้นคอนกรีตปาดเรียบค่ะ ฟังก์ชันภายในที่จอดรถเนี่ยเขาจะมีการเตรียมห้องเก็บของมาให้นะคะ ขนาดค่อนข้างใหญ่เลย ตรงนี้เราก็สามารถใช้เก็บอุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ซ่อมรถต่างๆ ได้นะคะ ข้างกันจะมีผนังที่ถูกเซตเข้าไปนิดนึง ตรงนี้เราสามารถทำเป็นตู้เก็บรองเท้าได้ หรือจะทำเป็นม้านั่งใส่รองเท้าถอดรองเท้าก่อนออกจากบ้านก็ได้ค่ะ และมีประตูทางเข้ารองนะคะ ซึ่งตรงนี้พอเราเข้าไปก็จะอยู่ใกล้กับห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างหรือว่าห้องนอนผู้สูงอายุนั่นเอง ถ้าจะเข้าออกบ้านจากฝั่งนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะคะ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของตัวบ้านจะมีการติดตั้งเป็นตัว ไอ พี Camera มาให้ หนึ่ง ตัวที่บริเวณโรงจอดรถ และมีระบบสัญญาณการขโมยเป็น Magnetic Sensor ติดตั้งมาให้ในบ้านทั้งหลังค่ะ จากที่จอดรถเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อมายังประตูทางเข้าหลักหน้าบ้านได้นะคะ ตรงนี้จะมีชายคาคลุมมาตลอดเลย พอมาถึงหน้าบ้านก็จะมีเฉลียงกว้างๆนะคะ ประตูทางเข้าหลักจะใช้เป็นบานสำเร็จ ตรงนี้จะใช้เป็นบานทึบ ซึ่งจะเพิ่มความ privacy ให้กับตัวบ้านได้ การดีไซน์จะใช้เป็นสีเดียวกับตัวผนังนะคะ ทำกลืนกันไปเลย ส่วนด้านข้างก็จะมีการเจาะเป็นช่องแสงขนาดใหญ่นะคะ เพื่อเพิ่มแสงธรรมชาติเข้าสู่ด้านในตัวบ้านค่ะ ด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะสำหรับพื้นที่โซนแรกเป็นส่วนของ living area ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่าการออกแบบตัวบ้านเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องความโปร่งโล่งนะคะ โซนแรกเขาจะจัดเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เชื่อมต่อระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องทานอาหารเข้าไว้ด้วยกัน และที่สำคัญคือจะมีช่องแสงขนาดใหญ่ตั้งแต่หน้าบ้านไปถึงข้างบ้านตลอดแนวเลยทำให้บ้านดูโปร่งสบายมากขึ้น แล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ ส่วนสเปคมาตรฐานที่พื้นชั้นหนึ่งจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีม ความสูงฝ้าเพดานมาตรฐานอยู่ที่ สองจุดหก เมตรทั้งสองชั้นค่ะ สำหรับพื้นที่โซนแรกนะคะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นตรงนี้จะเห็นว่าเขาจัดวางเป็นโซฟาขนาดประมาณ สี่ถึงหก ที่นั่งแบบนี้ได้เลยนะคะเป็นห้องนั่งรับแขกขนาดใหญ่ โทนการตกแต่งของบ้านตัวอย่างก็จะออกมาในสไตล์ Modern Japanese เน้นใช้วัสดุที่มีโทนสีแบบธรรมชาตินะคะให้ความรู้สึกที่ cozy ส่วนระยะดูทีวีตรงนี้กว้างมากค่ะคุณผู้ชมประมาณ สี่จุดสอง เมตร สามารถติดทีวีจอใหญ่ขนาด เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นิ้วได้เลยค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นเข้ามาจะเป็นพื้นที่ส่วนของห้องทานอาหาร ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โถงโล่งๆเหมือนกันนะคะ เราก็สามารถวางโต๊ะขนาดประมาณ หกถึงแปด ที่นั่งได้กำลังดีเลย ด้านข้างจะมีหน้าต่างบานใหญ่ที่เราสามารถเปิดระบายพวกกลิ่นอาหารต่างๆได้ค่ะ เชื่อมต่อจากส่วนห้องทานอาหารเข้ามาก็จะเป็นห้องครัวไทยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเขาจะมีการกั้นแยกไว้ให้อย่างเป็นสัดส่วน ขนาดห้องครัวถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เราสามารถติดตั้งเป็นตัวเคาน์เตอร์ครัว และใช้งานพร้อมกันได้ สองถึงสาม คนเลยค่ะ โดยการระบายอากาศภายในส่วนของตัวห้องครัวเนี่ยเขาจะมีเป็นตัวหน้าต่างบานเกล็ด แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศมาให้นะคะ โดยห้องของจริงจะเป็นห้องมาตรฐานโล่งๆ มีงานเดินระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถติดตั้งตัวเคาน์เตอร์ครัวได้เลยค่ะเชื่อมต่อจากโซนครัวออกไปด้านหลังตัวบ้านจะเป็นโซนของพื้นที่ลานซักล้าง ซึ่งตัวลานซักล้างเนี่ยเขาเทเป็นพื้นคอนกรีตปัดเรียบมาให้โครงสร้างเป็น slab on ground นะคะ แต่ส่วนที่ชอบของบ้านหลังนี้คือเขาจะมีโซนที่เป็นเหมือนห้อง laundry เล็กๆไว้ให้ด้วย เป็นโซนในร่มพื้นปูกระเบื้องเซรามิก มีเดินงานระบบไว้ให้แล้วนะคะ ติดตั้งเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าภายในพื้นที่บริเวณนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่สามารถกันแดดกันลมกันฝนได้เป็นอย่างดีค่ะ มาที่โซนของตัวบ้านนะคะสำหรับพื้นที่ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่มีความ private มากขึ้นค่ะ โซนแรกจะเป็นพื้นที่บริเวณโถงบันไดนะคะ ซึ่งบริเวณโถงตรงเนี้ยเขาจะมีการแบ่งสัดส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นโซนห้องน้ำซึ่งดีไซน์ออกมาเป็นห้องแบบ powder room จะใช้เป็นห้องสำหรับรับแขกนะคะ คือจะมีเฉพาะโซนแห้งเท่านั้น ภายในก็ติดตั้งสุขภัณฑ์มาให้ใช้งานครบเลยค่ะ จะเป็นของคอตโต้เป็นหลัก และโถสุขภัณฑ์จะใช้เป็นแบบกึ่งออโต้นะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้บริเวณโถงบันไดของจริงเนี่ยจะเป็นพื้นที่ห้องเก็บของมาให้นะคะขนาดค่อนข้างกว้างเลย เราก็สามารถปรับเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้ อาจจะใช้เป็นห้องสำหรับเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนพื้นที่ใต้บันไดตรงนี้ของจริงก็จะเป็นพื้นที่โล่งเช่นกัน เราอาจจะปรับฟังก์ชันให้เหมือนในบ้านตัวอย่าง คือตรงนี้เขาจะทำเป็นตู้เก็บรองเท้าเพิ่มเติม ก็สามารถเก็บไว้เป็นไอเดียได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ชั้นล่างนะคะเป็นห้องอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวห้องนี้เขาดีไซน์ออกมาให้สามารถปรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้เลยนะคะ ใช้งานได้สะดวกมากๆ และบรรยากาศดีด้วย เพราะว่าตัวพื้นเขาจะเปลี่ยนเป็นลามิเนตลายไม้ ให้ความรู้สึกที่ cozy มากยิ่งขึ้น ภายในตัวห้องเราสามารถจัดวางเป็นเตียงขนาดประมาณ queen size พร้อมตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งมาตรฐานได้เลยนะคะ และที่สำคัญคือตัวห้องเขาจะมาพร้อมห้องน้ำในตัว ซึ่งมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อย พื้นที่การใช้งานกว้างขวาง เราสามารถติดตั้งตัว shower screen เพิ่มได้ค่ะ หรือถ้าใครที่ไม่ปรับเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนี้ยังสามารถใช้งานเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงาน ห้องพักผ่อนเพิ่มเติม หรือเป็นห้อง home theater ก็ได้ค่ะ สำหรับตัวโครงสร้างบันไดที่นี่จะใช้เป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ ส่วนลูกตั้งและลูกนอนจะปิดด้วยไม้สำเร็จรูปค่ะ การดีไซน์ตัวโถงบันไดเนี่ยเขาจะเน้นให้มีความโปร่งโล่งด้วยช่องแสงขนาดใหญ่ ตรงนี้จะช่วยให้เราประหยัดค่าไฟในเวลากลางวันด้วย ส่วนตัวชั้นพักบันไดจะให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบเต็มขั้นแล้วก็กว้างทำให้เราเดินขึ้นลงได้อย่างปลอดภัยค่ะ พอเราขึ้นมาบนชั้นสองแล้วตัวพื้นนี่เขาจะเปลี่ยนเป็นพื้นลามิเนตทั้งชั้นนะคะ ให้ความรู้สึกที่ cozy มากยิ่งขึ้นฟังก์ชันแรกที่เราขึ้นมาเจอเป็นพื้นที่โถงอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ รูปทรงเขาจะเป็นตัว L นะคะคุณผู้ชมยาวมาจนถึงโซนด้านในตรงนี้เลย ตรงนี้เขาจะมีการดีไซน์ให้มีความโปร่งโล่งด้วย เพราะว่ามีการใส่ช่องแสงขนาดใหญ่มาให้ถึง สาม ชุดด้วยกัน พื้นที่ถือว่ากว้างขวางเป็นไฮไลท์ของตัวบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ค่อยเห็นบ้านที่เขาทำพื้นที่โถงบนชั้นสองให้ใหญ่ขนาดนี้เท่าไหร่นักนะคะ การจัดฟังก์ชันเราก็สามารถทำเป็นพื้นที่พักผ่อนแบบนี้ ไว้นั่งอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าไว้นั่งรับรองแขกคนสนิทก็ได้ค่ะคุณผู้ชม หรือใครอยากจะเปลี่ยนเป็นพื้นที่นั่งทำการบ้านของเด็กๆก็ได้ และกี้มองว่าในอนาคตนะคะ ถ้าเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกสักหนึ่งคน ก็สามารถที่จะกั้นห้องนี้ให้เป็นห้องนอนได้อีกหนึ่งห้องเลยค่ะ สำหรับฟังก์ชันห้องนอนบนชั้นสองจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ ซึ่งทุกห้องจะมาพร้อมห้องน้ำในตัวนะคะ กี้พาเข้ามาดูในส่วนของห้องนอนรองกันก่อนค่ะ ตัวห้องนอนรอง สอง ห้องเนี่ยจะบอกว่ามีขนาดที่กว้างขวางนะคะ สามารถที่จะจัดวางเตียงขนาด Queen Size พร้อมตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้ทั้งคู่เลยค่ะคุณผู้ชม รวมไปถึงมีห้องน้ำในตัวที่มีขนาดค่อนข้างกว้างนะคะ มีแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อยเลย เราสามารถติดตั้งเป็นตัว shower screen เพิ่มเองได้ ถ้าต้องการความเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นนอกจากการจัดเป็นฟังก์ชันของห้องนอนแล้วนะคะ เรายังสามารถเลือกที่จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้เป็นห้องอื่นๆได้สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่อาศัยมีสมาชิกหลายคนมากนะ ก็อาจจะปรับเป็นห้องทำงาน หรือเป็นห้องสตูดิโอก็ได้นะคะ เหมาะกับคนที่ work from home เป็นประจำค่ะ และพามาดูห้องนอนใหญ่สุดของตัวบ้านนะคะ ก็คือห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวห้องเนี่ยจะเน้นเป็นห้องหน้ากว้าง ได้ความกว้างเกือบเต็มหน้ากว้างของตัวบ้านไปเลยนะคะทำให้พื้นที่ในห้องกว้างขวางมากๆ สามารถจัดแบ่งโซนได้อย่างในโซนของพักผ่อนตรงนี้นะคะ ก็สามารถวางเป็นเตียงขนาด King Size ได้ แต่ถ้าใครที่ชอบนอนเตียงกว้างกว่านี้ ก็สามารถสั่งทำแบบ Custom Size ได้เลย พื้นที่บริเวณปลายเตียงสามารถทำเป็นชั้นวางของชั้นวางทีวีได้นะคะ ส่วนพื้นที่ฝั่งของตัวห้องก็ยังสามารถที่จะแบ่งโซนเป็น Walk-in Closet ขนาดใหญ่ได้ค่ะ เราสามารถที่จะติดตั้งเป็นตัวตู้เสื้อผ้าสองฝั่งได้แบบนี้นะคะ ก็แบ่งใช้งานกันได้สองคนแบบพอดีพอดี และห้องนี้ยังมีห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งมีขนาดกว้างกว่าห้องอื่นๆด้วย ภายในมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อย เราสามารถติดตั้งตัว shower screen เพิ่มได้ค่ะ และห้องน้ำที่นี่ทุกห้องนะคะ ก็จะมีการติดตั้งเป็นตัวหน้าต่างไว้ให้ เพื่อสำหรับการระบายอากาศและความชื้นภายในห้องน้ำค่ะ สำหรับตัวโครงการ MODEN รามอินทรา-หทัยราษฎร์นะคะคุณผู้ชมเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านในโซนรามอินทรา-หทัยราษฎร์ซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่รองรับการขยายตัวของที่อยู่อาศัยจากโซนกรุงเทพชั้นในออกมาค่ะเป็นโซนที่ขยับออกมานอกเมืองนิดนึงแต่ยังสามารถเดินทางได้สะดวกพร้อมกับบ้านที่มีราคาหยิบจับได้ง่ายมากขึ้นนะคะซึ่งทำเลของโครงการนี้สามารถวิ่งเข้าออกตัวเมืองได้ง่ายมากๆเพราะว่าใกล้ทางด่วนจะวิ่งขึ้นไปโซนรังสิตปทุมธานีหรือว่าจะวิ่งลงมาย่านรามคำแหงอ่อนนุชบางนาสุวรรณภูมิก็ง่ายค่ะและที่สำคัญปัจจุบันนี้ยังอยู่ใกล้กับโซนแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูอีกด้วยนะคะ รูปแบบของตัวโครงการนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบบ้านในสไตล์ Modern Japanese เน้นความโปร่งโล่งอยู่สบาย cozy และมีฟังก์ชันใช้งานได้จริง เพราะที่นี่ออกแบบมาแบบ ZERO-WASTED SPACE นะคะ คือจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โถงอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ที่เราสามารถปรับการใช้งานได้ตามไลฟ์สไตล์ มีพื้นที่ตู้เก็บรองเท้าหน้าบ้าน มีห้องเก็บของขนาดใหญ่ ห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถวางเตียงขนาด Queen Size หรือ King Size ได้ พร้อมห้องน้ำในตัวและห้องนอนชั้นล่างที่สามารถรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุได้ค่ะ รวมไปถึงบรรยากาศภายในโครงการก็ยังมีการออกแบบพื้นที่ส่วนกลางมาในสไตล์ Modern Japanese เช่นกันนะคะ ซึ่งก็จะเข้ากับตัวบ้านเลย มีความโปร่งโล่ง เน้นความ cozy นะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานมาให้ครบ รวมถึงยังได้ระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐาน คือใช้เป็นระบบคัดสรรจากทาง AP ทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยสามารถวางใจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
สำหรับราคาเริ่มต้นของที่นี่จะอยู่ที่ หกจุดสี่เก้า ล้านบาท ไปจนถึง สิบสอง ล้านบาท ส่วนแบบบ้านที่พาชมในวันนี้นะคะ คือแบบบ้านชีเซน ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สิบจุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะ และค่าส่วนกลางอยู่ที่ สามสิบสาม บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือถ้าใครที่ต้องการโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลก่อนสามารถโทรไปได้ที่เบอร์ หนึ่งหกสองสาม ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ MODEN รามอินทรา-หทัยราษฎร์ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วยนะคะ และถ้าใครที่ชอบอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม และ Facebook Fanpage HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี กับอีกหนึ่งช่องทางการติดตามสามารถ search HOMENAYOO ได้แล้วในแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ